ล้มแล้วลุกใจอย่าท้อควรต่อสู้ ให้มันรู้ว่าจะแพ้สักแค่ไหน แม้นลุกแล้วเดินไม่ได้ให้คลานไป ต้องมีวันถึงจุดหมายได้แน่นอน สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ผมเขตุ นาคา รายงานตัวครับ วันนี้ก็ซ่อมรถตัวเองนะครับ ตอนนี้รถติดหล่มครับ ก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในรถนะครับช่วยเหลือตัวเอง ก็เป็นทางยาวเลย เป็นทางยาวเลยครับ เหมือนจะง่ายนะ แต่ว่าพอถอยออกไปนี่รถนี่ฟรีเลยติดหล่ม แล้วพอเราเดินหน้ามาก็หล่มอย่างนี้นะครับ ผมต้องใช้ไม้ตัวนี้รองเข้าไป โชคดีที่มันมีไม้ติดรถมาด้วย อุปกรณ์พวกนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ เวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินอยู่ในดงในป่าคนเดียว พวกเครื่องมือต่างๆนี่ก็ช่วยเราได้พอสมควร ตอนนี้ขยับไม่ได้ วันนี้ก็ขาดทุนนะครับ วันนี้ไม่ได้เงินสักบาท วันนี้ไม่ได้เงินนะครับ ก็ต้องซ่อมรถตัวเอง นี่ก็ต้องยกลอยเหมือนเดิมแล้วก็เอาดินกลบลงไปหรือหาไม้รอง จุดนี้ก็ต้องหาเศษผ้าหรือเศษกระดาษ เศษไม้เศษอะไรมาลอง ไม่ให้มันมีโคลนอย่างนี้ ตอนแรกมันวิ่งได้เพราะว่ามีหญ้า เราก็ต้องหาพวกเศษไม้ อย่างนี้มาใส่ เศษใบไม้แล้วก็เศษใบกล้วยที่มีอยู่รอบตัวเราเลยครับ ก็ช่วงนี้ลูกค้าท่านไหนถ้าติดต่อผมไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ยังรับงานนอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็ขอตัวช่วยงานของตัวเองหน่อยนะครับ ก็ผมขอทิ้งเบอร์ติดต่อผมไว้นะอีกในคลิปนี้เหมือนกันนะครับ เบอร์ติดต่อผมก็เบอร์ 0638049497 ครับ หรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้ หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์ที่ผมให้นี่ก็สามารถโหลดไลน์ได้นะครับ ย้ำอีกนะครับ 0638049497 เบอร์นี้โหลดไลน์ได้นะครับ ก็ขอยุติคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ